ครับนะ มันก็ชะงักกันหมดดินะครับมันกลัวจะก้าวแข้งก้าวขามันก็ช้าไปละทีนี้ นะครับลุงนะครับเป็ดน้อยลืมโกดค้านะครับสนมหอยหอมนะครับเดี๋ยวโดนตีในการมายมเลยนะครับอ้าวนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับคุณพีรพัฒน์คำพักดีนะครับไปหน้าเซเว่นนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับต้มยำนะครับพะแนงวาไรตี้ นะครับอร่อยนะดึกๆร้อนๆนะครับสดนะครับ นะครับ นะครับ นะครับจีเจคูเกอร์นะครับเจ๊พร นะครับสวัสดีรอบที่สองค่ะนะครับนะ จีเจคูเกอร์สวัสดีจ้านะครับรอบที่สองค่ะจีเจคูเกอร์มาอีกรอบแล้วนะครับเอาเข้ามาแล้วกดไลค์หรือยังใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับนะกรุณากดไลค์ให้ด้วยนะครับนะกดไลค์นะครับแหมเป็ดน้อยบางครั้งก็ลืมค่ะนะครับบางครั้งก็ลืมค่ะ นะเดี๋ยวนะครับอีกไม่นานนี่นะครับนะเขาก็จะได้รู้จักเวรกรรมของแท้แล้วนะครับเขาก็จะได้รู้จักเวรรู้จักกรรมนะครับว่าเวรกรรมนั้นเป็นยังไงนะครับนะ ว่าเวรกรรมที่ตนได้กระทำลงไปนะเพราะเพียงเงินแค่นะครับน้อยนิดเทียบกับชีวิตของเด็กนี่นะครับมันน่าสงสารนะครับ ที่มีข่าวออกมานะครับนะข่าวทางลับเนี่ยนะครับเขาบอกว่ามีการจ้างกันเพียงแค่นะครับแสนกว่าบาทเองนะครับ แสนกว่าบาทนี่ในกลุ่มเขาหลายคนนะครับ นะแสนกว่าบาทนี่ในกลุ่มของเขาในทีมนี้หลายคนนะครับ 2-3 คน นะครับในทีมนี้นะครับ 2-3 คนนะครับ เห็นไหมล่ะ นะครับแสนกว่าบาทนี่นะไม่ใช่ว่าเขาคนเดียวนะครับ เห็นไหม นี่แหละมันทำให้นะครับนะครับอีก35ค่ะเอาอีก35ไลค์นะครับนะ นะครับแสนกว่าบาทเนี่ยถามว่า มันทำได้เหรอกับชีวิตคนเนี่ยนะครับบางทีนะครับมันจนตอกอะคนเราอะมันจนตอกมันโอกาสเพราะว่านะครับมันเป็นหนี้เป็นสินแล้วก็ติดหนี้ติดสินเขาหลายอย่างนะครับติดหนี้ติดสินเขาหลายอย่างนะครับจะไปหยิบไปยืมที่ไหนรถเขาก็จะนะครับรถของเขาก็จะยึดแล้วอ่ะนะรถก็จะยึดแล้วนะครับ แม่วิไลนะครับสนมเป็ดน้อยสวยทอดทานปลาล้านเนาะนะครับว่าทานปลาร้าเยอะๆนะครับกดไลค์แล้วค่ะ2รอบแล้วค่ะเอานะครับ นะครับหอยหอมว่าก็ถึงว่านะครับหายลดไป1แล้วนะครับนี่ <coughs> เห็นไหมนะครับกด2รอบนะครับเป็ดน้อยกด2ครั้งได้เปล่าค่ะนะครับสงสัยจะเป็ดน้อยนะครับหายไป1แล้วครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้นะครับ765นะครับอันนี้เหลือ764นะครับนะ กด2รอบมันก็หายไปสิครับ <coughs> รีบไปหาปลาร้ามาชดเชย นะครับโอ้ยเมาเมาเมานะครับนะ ลุงนะครับพรุ่งนี้ผมถือศีลอดนะครับวันแรกครับไซฟุตดีนนะครับอ๋อนะครับงานศีลอดมาแล้วนะครับเข้าเดือนเมษาแล้วนะครับนะ นี่นะครับนะแล้วก็คุณลุงบางคนก็ต้องยอมรับนะครับนะยอมรับนะครับสำหรับนะครับที่เขาถือศีลอดกันได้นะครับแม่วิไลรู้ได้ไงว่าวันหนูน่ารักมากค่ะนะครับว่า นะครับละพีพัฒน์นะครับคำพักดีกด กดขึ้นหรือกดลงค่ะลุงมงคลแล้วก็ลืมถามนะครับพระเนงวาไรตี้นะครับ ถ้ากดขึ้นได้รางวัลกดลงโดนนะกับก้านบ่ายโยมเนอะนะ คุณมิกนะครับง่วงแล้วครับลงนอนก่อนขอบคุณมากนะครับจะ6 ทุ่มแล้วนะครับนะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่นะครับเนาะพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับ ค้างอยู่เลยไม่มีใครไปไหนเลยสงสัยจะหลับนะครับว่า สงสัยจะหลับคาโทรศัพท์เนี่ยลุงมงคลว่านะครับมันนิ่งนะครับ 300 กว่าเนี่ยนะครับมันนิ่งนะครับคนดูนี่นะครับสงสัยจะหลับกันนะครับหนูนี่ก็โดนลุงชมว่าสวยกะนางงามนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็กดได้นะครับใครที่มาไม่ทันก็ ดูย้อนหลังนะครับเจอโฆษณาแล้วอย่าข้ามนะครับ <laughs> เจอโฆษณาแล้วอย่าข้ามช่วยดูโฆษณาให้ลุงมงคลด้วยนะครับ นะครับเจพรออนทัวร์นะครับฝันดีเด้อนะครับขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับนะขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงมงคลชาแนลก็จะขอลงก่อนนะครับสวัสดี